บอสขาอย่าใจร้ายโดยกัลย์กวี บทที่สิบ ไม่ใช่ลูกไก่ในกำมือ เสมอดาวเดินจูงมือเด็กหญิงกฤติกาเข้าห้องพัก มีเอริกเดินถือถุงข้าวของพรุงพรังตามมา หลานสาวของนักธุรกิจหนุ่มเป็นเด็กหญิงวัยเจ็ดปี มีชื่อเล่นว่าลูกไก่ ที่คนตั้งน่าจะตัดมาจากดาวลูกไก่ คำแปลของชื่อจริง ลูกไก่เป็นเด็กหญิงรูปร่างเพรียวใบหน้ากลมอิ่มมีดวงตาที่ดูจริงจังเกินวัย ผิวบ่มแดดนั้นเนียนสวย เด็กหญิงไม่กลัวคนแปลกหน้า แถมยังช่วยเหลือตัวเองเก่งอย่างน่าทึ่ง แต่ที่ทำให้เอริกและเสมอดาวประหลาดใจก็คือ มีเสื้อผ้าข้าวของและเอกสารสำคัญของเด็กหญิง บรรจุใส่กระเป๋าผ้าเก่าๆรอพร้อมเจ้าตัวอยู่แล้ว ญาติห่างๆของชายหนุ่มมาทักทายเพียงชั่วครู่และเอ่ยปากให้พาตัวลูกไก่ไปได้เลย เพราะเขาต้องเดินทางไปต่างจังหวัดด่วน แต่เดิมนั้น เอริกตั้งใจเพียงแค่มาทักทายทำความรู้จัก อาจจะพาเด็กหญิงไปเที่ยวด้วยเพื่อสร้างความคุ้นเคย และจะรอแม่ของเขาให้เดินทางมารับ และทำเรื่องขอรับเลี้ยงให้ถูกต้อง ก่อนจะพาเดินทางกลับอเมริกา แต่เมื่อเป็นเช่นนี้ชายหนุ่มจึงไม่มีทางเลือก เสมอดาวขับรถพาน้าชายและหลานสาวที่เพิ่งเคยเจอกันไปที่ร้านกาแฟชื่อดังริมแม่น้ำน่าน เปิดโอกาสให้เด็กหญิงได้เลือกทั้งเมนูอาหาร ขนมและเครื่องดื่ม แต่เด็กเจ็ดขวบที่ตาใส ตื่นเต้นกับสถานที่กลับบอกเพียงว่า กินอะไรก็ได้ค่ะ บอดี้การ์ดสาวจึงทำหน้าที่เลือกทั้งอาหารขนมและเครื่องดื่มให้ เด็กหญิงกินข้าวผัดอย่างรวดเร็วแต่ไม่มุมมาม แล้วจึงค่อยละเลียดเค้กและช็อกโกแลตปั่นช้ามาก ราวกับกลัวว่าของจะหมด ผู้ใหญ่สองคนลอบสบตากัน แล้วนายจ้างก็เอนตัวมากระซิบ
ผมฝากให้คุณช่วยสำรวจของในกระเป๋าของหลานหน่อยได้ไหม
เสมอดาวพยักหน้ารับ แล้วฉวยจังหวะที่หนูลูกไก่มัวเล่นกับแมวออกไปที่รถ สักพักก็กลับมากระซิบกับนายจ้าง มีแต่เสื้อผ้าเก่า ตุ๊กตาเก่าๆ กับหนังสือนิทานที่จะหลุดเป็นชิ้นอยู่แล้วค่ะ
บ้านนั้นเขาดูแลมาสองปีแล้ว คงลำบากดูแลไม่ไหวแหละ เขาถึงได้ติดต่อแม่ผมให้ช่วยรับไปเลี้ยง งั้นเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้ว คุณช่วยไปเลือกของให้หลานผมหน่อยนะครับ ถือว่าเป็นของต้อนรับ
และนั่นคือที่มาของข้าวของหลายถุงในห้องพัก แม่หนูน้อยไม่สนใจเสื้อผ้าที่คุณน้าซื้อให้เท่ากับของเล่น กินข้าวและอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็มานั่งอยู่บนพื้นพรม เพื่อประกอบและจัดวางของในห้องนอนตุ๊กตาขนาดจิ๋วที่วางอยู่บนเตียง มีเอริกนั่งดูและช่วยออกความเห็นอยู่ใกล้ๆ หนูชอบห้องนอนนี้จัง เตียงก็สวย เด็กหญิงพูดขึ้นด้วยเสียงร่าเริง แล้วจู่ๆก็เงียบไป ผู้ใหญ่ที่รอฟังต่างมองใบหน้าที่เปลี่ยนเป็นขรึมเฉยแล้วหันมองหน้ากัน หนูง่วงนอนแล้วค่ะพี่ดาว พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่ เด็กหญิงค่อยบรรจงเก็บของเล่นอย่างทนุถนอม เดินไปที่กระเป๋าเก่าๆของตัวเอง หยิบหมอนสีมอและตุ๊กตาผ้าเก่าออกมา เดินวนเวียนอยู่พัก ก็ไปหยุดที่มุมห้องตรงซอกระหว่างโต๊ะวางโทรทัศน์และประตูกระจก เด็กหญิงวางของลงแล้วทรุดตัวลงนอนอยู่ตรงนั้น ผู้ใหญ่สองคนที่แอบมองอยู่แล้วลุกพรวดขึ้นพร้อมกัน สีหน้าตกตะลึง ลูกไก่คะ นอนตรงนั้นไม่น่าจะสบายนะ ไปนอนบนเตียงดีกว่า หนูนอนได้ค่ะ เด็กหญิงยืนยัน แต่พี่ดาวนอนคนเดียวไม่ได้ค่ะ เตียงกว้างมาก อยากมีเพื่อนมานอนด้วยข้างๆจัง ลูกไก่จะช่วยพี่ดาวหน่อยได้ไหมคะ งั้นก็ได้ค่ะ เด็กหญิงลุกขึ้นคว้าสมบัติสองชิ้นแล้วเดินมาที่เตียง ใบหน้าเล็กๆดูลังเล ก่อนจะตัดสินใจปีนขึ้นเตียง นอนในผ้าห่มนวมหนานุ่มที่เอริกเปิดไว้รอ เด็กหญิงหาววอด พริ้มตาหลับลงกอดหมอนเน่าและตุ๊กตาเก่า ด้วยท่าทางมีความสุข
ฝันดีจ้า
เอริกลูบผมนิ่มเบาๆ เสมอดาวปิดไฟดวงใหญ่เหลือเพียงโคมเล็กที่หัวเตียงอีกฝั่งแล้วเดินตามนายจ้างไปที่หน้าประตูห้อง
ผมฝากหลานด้วยนะ แกดูน่าสงสารมาก
ไม่ต้องห่วงค่ะ ฉันจะดูแลลูกไก่อย่างดีที่สุด
พรุ่งนี้เจอกันครับ
เขาเดินออกไปนอกห้องแล้ว แต่ก่อนที่ประตูจะปิด เขาเอามือดันไว้ ยื่นหน้าเข้ามาแล้วกระซิบเบาๆ
ฝันดีนะครับ สตาร์
ฝันดีค่ะ เธอส่งยิ้มให้เขาแล้วปิดประตูเบาๆ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเรียกชื่อเธอแบบนี้ แต่หัวใจของเธอยังคงเต้นในจังหวะปกติ รอยยิ้มของผู้ชายหล่อโปรไฟล์ดีคนนี้ไม่มีผลอะไรต่อเธอทั้งสิ้น สายวันถัดมาเมื่อรับประทานอาหารเช้ากันเรียบร้อยสองสาวก็ขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวและเก็บข้าวของพอเอริกมาเคาะห้องพักพร้อมด้วยพนักงานที่มาพร้อมรถเข็นก็พากันขนของลงมาที่รถ ของพร้อมแต่คนไม่พร้อมเพราะยังตกลงเรื่องหน้าที่กันไม่ได้
คราวนี้ผมขับเองระยะทางมันไกล
เอริกยืนยัน สามร้อยกว่ากิโลไม่ไกลค่ะฉันขอทำหน้าที่เธอค่ะ เธอยืนยันกลับเช่นกันและบุยหน้าให้เขาดูลูกไก่ที่นั่งรอในรถ หลานคุณรอแล้วนะคะ
รอบหน้าผมจะหาคนขับรถมาด้วยคุณจะได้ไม่เหนื่อย
ถ้าคุณมีคนขับรถมาด้วยฉันก็ตกงานสิคะ เธอยิ้มให้เขาแล้วเปิดประตูด้านหลังให้ นายจ้างเธอถอนหายใจก่อนจะยอมเข้าไปนั่งเคียงกับหลานสาว เสมอดาวปิดประตูให้อย่างนุ่มนวลแล้วเดินไปนั่งประจำที่ก่อนจะขับรถออกเพื่อเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ ภาพหญิงสาวสวยจัดสวมเดรสคอปาดแขนล้ำสีชมพูจางคัตติ้งเนียบ เรือนร่างโปร่งบอบบางราวตุ๊กตากระเบื้องราคาแพง เดินควงแขนมากับหนุ่มหล่อรูปร่างสูงเพรียว แม้จะสวมแค่เสื้อยืดสีขาวกับกางเกงยีนแต่รูปร่างนั้นทำเอาสาวๆที่มาเที่ยวในย่านถนนคนเดินบางคนถึงกับน้ำลายหก ขอสักครั้งจะไม่ลืมพระคุณเลย คนหนึ่งรำพึงเบาๆ แฟนสวยขนาดนั้นเขาไม่มองใครแล้ว อีกคนว่า เขาอาจจะชอบของแปลก อีกคนแหย่เพื่อน ตาคมสัตว์แค่ปลายตามมากูก็อยากจะวิ่งตามไปเกาะแข้งเกาะขา แล้วเจอเขาถีบออกมา ที่เหลือสรุปแล้วหัวเราะกันครื้นเครง ภานุพงษ์ที่เดินตามหลังเจ้านายและคู่ควงมาห่างๆได้ยินเข้าเต็มสองหูก็อดยิ้มออกมาไม่ได้ เขามองความกระตือรือร้นของฝ่ายหญิงเห็นความเย็นชาของฝ่ายชายแล้วได้แต่ถอนใจ นึกสงสารคนสวยที่คงจะต้องช้ำรักในเร็วๆนี้ คนสวยที่หลายคนพูดถึงกำลังหงุดหงิด ผู้ชายทั้งกาดที่เดินสวนไปมาต่างมองเธอจนเหลียวหลัง แต่ผู้ชายข้างตัวที่เธอให้สิทธิ์มากกว่ามองกลับเฉยเมยจนเข้าขั้นเย็นชา ชวนนั่งดื่มกาแฟเขาก็ตั้งใจดื่มจริงจังสลับกับการพิมพ์ข้อความในโทรศัพท์มือถือ ไม่รู้ว่าเรื่องงานหรือเรื่องอะไร หงุดหงิดจนต้องเมินจากคู่หมายกว่าตามองไปทั่วๆแล้วไปสะดุดตากับคนกลุ่มหนึ่งเข้า เอลิดายิ้มออกหันไปสะกิดเรียกเดชดนัยแล้วชี้ชวนให้ดู โลกกลมมากเลยค่ะมาตั้งไกลยังมาเจอกันได้อีก
ใครกัน
เอ็ม ดี หนุ่มถามหันมองตามเธอแล้วกลับเงียบไปไม่พูดอะไรต่อ ก็นางแบบที่มาเดินแทนตอนงานคุณหญิงป้าไงคะ ยังเด็กอยู่เลย ไม่น่าเชื่อว่าจะมีลูกโตขนาดนั้นแล้ว สามีเขาก็ดูดีมากเลยนะคะ เดชดนัยไม่พูดอะไรเลยคิ้วเขาขมวดหน้าขรึมจัดและดวงตาดุ เราควรไปทักเขาไหมคะ เธอถามเสียงลังเล
ไม่ดีกว่า เขาอาจจะอยากอยู่เป็นส่วนตัว
เขาตอบแค่นั้นแล้วก้มหน้าลงพิมพ์ข้อความในโทรศัพท์ต่อ เมื่อคณะของเอริกเดินเข้าไปในล็อบบี้โรงแรมพนักงานรีบเดินเข้ามาหาสีหน้าร้อนใจ คุณลูกค้าคะคือ ทางเรามีปัญหานิดหน่อยค่ะ
ปัญหาอะไรครับ
แอร์ในห้องพักของคุณผู้หญิงเสียค่ะ ช่างซ่อมไม่ทันคืนนี้เพราะต้องรอสั่งอะไหล่ เลยจะขออนุญาตเปลี่ยนห้องพักให้ค่ะ ได้ค่ะไม่มีปัญหา เสมอดาวตอบพนักงานแล้วหันมาก้มมองคนตัวเล็กที่เธอจูงมืออยู่ เราย้ายห้องกันนะคะลูกไก่ ค่ะ เด็กหญิงตอบรับอย่างว่าง่าย ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า ห้องพักในชั้นเดียวกันห้องแบบเดียวกันในชั้นอื่นถูกจองเต็มหมด ทางโรงแรมเลยอัปเกรดห้องให้คุณผู้หญิงถัดขึ้นไปอีกห้าชั้นค่ะ
ชั้นนั้นมีห้องพักอีกไหมครับ ผมจะได้ย้ายขึ้นไปอยู่ชั้นเดียวกัน
ต้องขอประทานโทษค่ะ เหลือห้องเดียวสำหรับคุณผู้หญิงค่ะ พนักงานทั้งขอโทษด้วยเสียงนอบน้อมและยังโค้งตัวต่ำตลอดท่าทางเดือดเนื้อร้อนใจ จากนั้นก็มีทั้งพนักงานหญิงและพนักงานชายที่มาพร้อมรถเข็นแบบมีราวแขวนติดตามขึ้นไปที่ห้องช่วยกันเก็บของแล้วพาไปยังห้องพักใหม่ ห้องชั้นบนอยู่โซนด้านหลัง มองเห็นวิวสวยมากค่ะ พนักงานรายเดิมบอกตอนที่ขึ้นลิฟต์มาด้วยกัน แต่คงต้องดูพรุ่งนี้ค่ะตอนนี้มืดแล้ว ห้องพักใหม่กว้างขวางกว่าห้องเดิมตกแต่งเรียบง่ายเหมือนบ้านมากกว่าห้องพักในโรงแรม พื้นปูด้วยไม้กระดานแผ่นใหญ่ขัดมันเงาวับ มีพรมสวยๆวางเฉพาะจุด มีตู้เก็บรองเท้าตั้งไว้ริมประตูพนักงานที่พามาถอดรองเท้าออกใส่ไว้ในนั้นทุกคนจึงพากันทำตาม กลางห้องตั้งเตียงไม้ตัวโตมีสี่เสาแบบเตียงโบราณแต่เป็นสีอ่อนจึงลดความเข้มขรึมลง เมื่อพนักงานรูดม่านด้านหนึ่งออกจึงมองเห็นกระจกไร้รอยต่อและไกลออกไปด้านนอกคือท้องฟ้าที่มีจันทร์ดวงโตลอยเด่น ลูกไก่ดูตื่นเต้นมากเด็กหญิงเดินไปชิดกระจกจ้องมองด้วยความสนใจ
นี่ถ้ามีระเบียงด้านนี้มีชุดโต๊ะเก้าอี้ออกไปนั่งจิบกาแฟตอนเช้าหรือดินเนอร์เคล้าแสงจันทร์คงโรแมนติกน่าดู
เอริกพูดด้วยเสียงกลั้วหัวเราะ ห้องนี้ไม่มีระเบียงค่ะ แต่ห้องอื่นในชั้นนี้บางห้องมีค่ะ แปลกดีนะคะ นึกว่าห้องพักในโรงแรมจะทำเหมือนเหมือนกันซะอีก เสมอดาวแสดงความเห็น ชั้นนี้พิเศษค่ะ แม่บ้านที่กำลังช่วยจัดวางข้าวของบอกได้แค่นั้น เพราะถูกพนักงานต้อนรับขึงตาห้ามไว้ หญิงสาวแปลกใจกับท่าทีนั้นและเริ่มรู้สึกว่าเรื่องนี้มีอะไรแปลกๆ ดึกแล้ว ลูกไก่ที่ขอปูผ้ากับพื้น เพื่อนอนติดกระจกนอนดูดวงจันทร์อย่างเพลิดเพลินจนหลับไป เสมอดาวลังเลว่าจะอุ้มหรือจะปลุกให้เด็กน้อยลุกขึ้นไปนอนบนเตียง ยังไม่ทันตัดสินใจได้ เธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆในห้อง เลยชะงักแล้วหันไปมอง ริมฝีปากสีชมพูอ้าค้างดวงตาเบิกกว้างจ้องมองคนที่โผล่มาจากหลังฉากไม้ฉลุบานสวย
สวัสดีเสมอดาว
เดชดนัยที่สวมเสื้อยืดสีขาวกระชับตัวและกางเกงนอนขายาวเอ่ยทักทาย รอยยิ้มของเขาดูลึกลับ บบอส
กำลังจะทำอะไร
เขาบุยหน้ามาที่พื้นแทบเท้าเธอ คุณมาได้ยังไงคะ
เสียงดังเดี๋ยวเด็กน้อยตื่น
เขาเดินมาที่เตียงเลิกผ้านวมออกก่อนจะเดินกลับมาก้มลงช้อนร่างเล็กพาไปนอนห่มผ้าให้อย่างเรียบร้อยและเงียบเชียบ จากนั้นก็ปิดไฟดวงใหญ่เหลือไว้เพียงไฟแรงอ่อนที่ริมผนัง
อยากรู้ก็ตามมานี่จะตอบให้หายสงสัย
เขาดึงมือเธอให้เดินตามไปตรงฉากไม้ฉลุ ที่แท้แล้วตรงนี้มีประตูซ่อนอยู่ประตูที่เปิดมายังห้องนอนอีกห้องที่ตกแต่งคล้ายกัน แต่เฟอร์นิเจอร์สีขรึมกว่าเตียงนอนดูจะใหญ่กว่าและเป็นแบบเรียบไม่มีเสาเหมือนห้องที่เธอนอน คุณมาได้ยังไงคะ เสมอดาวถามคำถามเดิม
ที่นี่โรงแรมของใคร
เขาย้อนตอนที่นั่งลงบนเตียงแถมยังตบที่นอนข้างๆเป็นทำนองเชิญชวนให้ลงนั่งข้างกัน ทราบค่ะว่าเป็นโรงแรมในเครือ เอส บี เอ็น แต่ทำไมคุณมาที่นี่ตอนนี้คะ
ตามสาวมามั้ง
อ้อ เสมอดาวรับคำในใจเจ็บแปลบเขาคงมากับเอลิดา พรีฮันนีมูนเหรอคะ
อยากเรียกแบบนั้นก็ได้
งั้นขอตัวไปนอนก่อนนะคะ พูดจบก็เดินตรงไปยังประตูเชื่อมสองห้องแต่ไปไม่ทันถึงก็ถูกแขนแกร่งกอดรอบเอวไว้ดึงตัวเธอไปแนบร่างอุ่น ลมหายใจร้อนที่เป่ารถทำเธอหวามไหว พยายามหักห้ามใจแล้วแต่มันช่างยากเย็น
ห้ามรับงานแบบนี้อีก ถ้าดื้อจะไม่ให้ทำงานแล้ว
เขากระซิบเสียงพร่า
คืนนี้นอนห้องนี้นะ
ไม่ได้นะคะฉันอยู่ระหว่างทำงานต้องดูแลหนูลูกไก่
หนูลูกไก่หลับปุ๋ยไปแล้ว ยังจะต้องดูแลอะไรอีก เด็กขนาดนี้ไม่ตื่นมากินนมแล้ว
เขาพูดพลางรั้งร่างเธอลงนอนด้วยกันบนเตียงกว้าง มันก็จริงของเขาเธอเลยยอมนอนนิ่งแนบหน้ากับอกแกร่งของเขาอยู่ชั่วครู่ก่อนจะนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ คุณเอลิดา เธอร้องอุทานตอนที่สะบัดตัวออกจากอกของเดชดนัย อยากจะหายตัวไปจากห้องนี้ตอนนี้ เขาก็บอกอยู่ชัดๆว่ามาฮันนีมูนล่วงหน้าเธอยังบ้าพอที่จะเคลิ้มไปกับเขาได้อีก บ้าเสมอดาวเธอมันบ้าที่สุด ร่างเพรียวบางลุกพรวดแล้วเดินแทบเป็นวิ่งไปยังประตูเชื่อมยังไปไม่ทันถึงก็ถูกรวบตัวไว้เหมือนเดิมแต่คราวนี้เธอไม่อยู่เฉยแล้ว
โอ้
เดชดนัยอุทานได้แค่นั้นเพราะจุกจนร้องไม่ออกโดนศอกแหลมๆของเสมอดาวกระแทกเข้าที่ลิ้นปี่จนตัวงอ เขากัดฟันรวบตัวเธอมากอดแต่พริบตาเดียวก็ลงมานอนอยู่บนพื้น ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยยายตัวดีก็ผลุบหายเข้าไปทางประตูเชื่อมได้ยินเสียงล็อกประตูดังชัด นอกจากใช้ศอกถองเขาแล้วยายเด็กดาวตกยังทุ่มเขาด้วยนี่มันเรื่องอะไรกันวะ เขานอนนิ่งอยู่พักจนหายจุกจึงขยับตัวลุกขึ้น เดินไปหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดโทรออก ไม่มีสัญญาณตอบรับเสมอดาวปิดโทรศัพท์ เอ็ม ดี หนุ่มขึ้นไปนอนหงายก่ายหน้าผากอยู่บนเตียงกว้าง เขาอุตส่าห์วางแผนดิบดีเอาตัวเธอขึ้นมานอนในห้องชุดของครอบครัวได้แล้วแท้ๆ แล้วมันเกิดความผิดพลาดตรงไหน นอนนิ่งอยู่พักคนเจ้าเล่ห์ก็นึกได้ทำไมคุณมาที่นี่ตอนนี้คะ
ตามสาวมามั้ง
พรีฮันนีมูนเหรอคะ
อยากเรียกแบบนั้นก็ได้
จากบทสนทนาระหว่างเขาและเสมอดาวเธอคงเข้าใจผิดว่าเขาตั้งใจมาใช้เวลากับคนอื่นแน่ๆ เอ็ม ดี หนุ่มโมโหตัวเองถึงกับต้องทุบที่นอนเพื่อระบายอารมณ์ คืนพรุ่งนี้เขาจะแก้ตัวใหม่ตามกำหนดการที่เขาได้มาเอริกชางจะค้างที่นี่อีกคืนหนึ่ง แต่พอยามเช้ามาถึงเขาก็ไม่มีโอกาสนั้นเสียแล้วหัวหน้าแผนกสำรองห้องพักเป็นคนโทรศัพท์มาหาเขาด้วยตัวเองเพื่อแจ้งว่าแขกพิเศษของเขาได้เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมไปตั้งแต่เช้า